ไอ้นักยิงปืน นักยิงข้าวหลามทีมชาติหรือไอ้พวกที่ลูกซองทำนองรบอ่ะ ลูกซองทำนองรบอ่ะน้องๆน้องๆที่เก่งลูกซองทำนองรบอ่ะ ที่ยิงเป้าเพจอ่ะตุ๊บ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 เข้าไปเนี่ยนะ มึงไปแนะนำทหารพรานหน่อยเถอะที่มาลาดตระเวนแนวชายแดนน่ะนะครับ แล้วก็ไอ้ข้าวหลามประจำกายก็ขอ ผู้การทหารพราน หรือผู้บังคับบัญชาก็เบิก นะครับเบิก เอาไปให้น้องเขาใช้เพิ่มจาก อาก้าที่ใช้ประจำกายนะครับ นะครับ ใช่ใช่ใช่ไอ ไอ พี เอส ซี เนี่ยนะ ไปแนะนำคือทหารหลักเนี่ยก็เขาก็จะไม่เก่งพวกลูกซอง นะครับ ไม่เก่งฮะไม่เก่งเราก็ต้องยอมรับว่าไม่เก่งอ่ะน้องๆที่เก่งเนี่ยแอบไปเงียบๆนะครับไม่ต้องไปทำคอนเทนต์อะไรแอบไปเงียบๆนะครับ แล้วเอาชุดลาดตระเวนมาฝึกนะครับมาฝึกฝึกนะครับใกล้ๆอย่างเงี้ย ตอนนี้ข้าวหลามเนี่ยมันต้องห้อยเฉียงๆนะครับ มือเนี่ยอยู่ในโก่งไกมืออยู่ในโก่งไกแต่เอามือซ้ายปิดเพื่อไม่ให้มันน่าเกลียดพอมีอะไรก็กระดกปุ๊บปุ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะใช้อย่างนั้นครับ คือข้างหน้าเราก็ยิ้มแย้มคุยไปด้วยนะครับมืออยู่ในโก่งไก นะครับ หนึ่งวินาทีก็พ่นไปหนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตรแล้วนะครับ